และในวันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นฤกษ์งามยามดีครับผมกิจกรรมใหม่สงกรานต์งานวัดฟีฟายกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมีของแจกฟรีเพียบชุดชายชุดหญิงมีแจกกันครบเลยนะฮะในคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดของแจกฟรีจากทาง Free Fire แล้วก็จากช่อง YouTube KTC GAMER วิเชครับอย่าลืมกด subscribe ไว้นะมีของแจกฟรีเพียบเลยฮะแล้วก็มีรองเท้าคาร์บอนสปีดมีแฟชั่นแจกฟรีหู skin ปืนเพียบเลยฮะจะเป็นยังไงฝากกด subscribe แล้วก็ไปดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้กันได้เลยครับ Let's go ตัดเข้า intro ได้เลย
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกมราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ไอ ดี สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
Knockout Stage มาแล้วครับผมวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงสามารถไปรับชมการแข่งขัน Free Fire World Series Southeast Asia ได้นะครับในรอบ Knockout Stage นะครับผมก็จะมีกรุ๊ป A กรุ๊ป B ทำการแข่งขันกันวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงไปต้นไปสามารถรับชม live stream สดได้ที่ช่องทาง YouTube หรือแอปฟ้าแอปดำของ Garena Free Fire Thailand ได้นะครับไปรับชมกันได้นะทุกคนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะโคตรเดือดและโคตรมันอันตรายมาก ยี่สิบสองถึงสอง เมษายนท่าเต้นป่วนกวนแจ็คกี้ครับกิจกรรมนี้ก็จะมาในรูปแบบของการสุ่มเป็นแบบตู้รังผึ้งนะครับผมเออรังผึ้งเพื่อจะหาโทเค็นแล้วก็ไปแลกชุดหรือว่าแลกท่าทางก็ได้นะครับหรือใครดวงดีก็สุ่มได้ท่าทางถาวรไปเลยแต่ส่วนตัวพี่เนี่ยพี่มีหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ได้สุ่มให้น้องๆได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆยังไม่มีก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่รู้จะเติมเพชรร้านไหนนะครับผมมาเติมเพชรได้ที่ร้านลุงแว่นเลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับทุกคนมาเติมเพชรร้านลุงแว่นได้นะครับทุกการเติมเพชรเนี่ยพี่ก็จะแจกมีของแจกด้วยนะครับเป็นแจกพงแจกเพชรอะไรนี่แหละนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเพียงแค่น้องๆมาร่วมสนุกกันหรือว่ามาเติมเพชรร้านลุงแว่นนะเนาะพี่ก็จะมีการแบบว่าได้กำไรมาอะไรเงี้ยพี่ก็จะมาแจกคนดูในคลิปนั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเติมเพชรนะแล้วก็ปืนที่ทุกคนคิดถึงใช้โทเค็นแรกรับ skin ปืนฟรี ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เท่านั้นครับจะมีปืนลูกซองปืน Woodpecker ปืน ยู เอ็ม พี ครับแล้วก็กิจกรรมกระทิงดุยิงปราบเซียนอันนี้ก็เข้ามาในรูปแบบของตู้ แปด ทีการันตีถาวรนะครับซึ่งพี่ก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนน้องยังไม่ได้สุ่มก็เข้าเกมมาสุ่มกันได้นะครับทุกคนตู้สุ่ม แปด ทีการันตีถาวรเหมาตู้ หนึ่ง ห้ เจ็ดสอง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนั่นเองครับมาเติมเพชรกันได้นะที่ร้านลุงแว่นมาเติมกันเยอะๆเลยทุกการเติมเพชรเนี่ยพี่ก็จะเอามาแจกในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับผู้โชคดีสิบคนเท่านั้นครับย้ำว่าสิบคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมน้องๆฮะกดติดตามพี่ไว้เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมกดแชร์นะถ้าไม่กดแชร์เนี่ยอาจจะมีโอกาสไม่ได้เพชรนะครับผมนะสำหรับผู้โชคดีนะครับผมที่หมุนได้ส่วนลดเก้าเพชรนะครับผมใครที่หมุนได้เก้าเพชรพี่จะสุ่มแจกฟรีนะครับผมเออพี่จะสุ่มแจกฟรีเลยใครที่หมุนได้เก้าเพชรนะครับผมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้แต่ต้องกดติดตามพี่ก่อนนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไลค์แชร์ไว้เลยนะครับผมพี่ก็จะแจกฟรีไปเลยตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็มีชุดเลดไลท์นะครับผม ยี่สิบถึงสอง เมษายนครับผม กล่องเลดไลท์ขายแยกชุดทั้งชายและหญิงแบบใหม่แบบเก่ากลับมาครบเซตในกล่องสุ่มโทเค็นนะครับผมแน่นอนว่าการสุ่มเนี่ยนะครับโหขึ้นชื่อว่าการสุ่มแล้วนะมันไม่ได้การันตีนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสุ่มแต่ละทีนะครับผมการที่จะได้โทเค็นมาแลกแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับแนะนำว่าการเสี่ยงดวงแบบนี้นะเราไม่ควรจะลงทุนอะไรเยอะมากนะครับแต่ถ้าน้องๆอยากจะลงทุนก็แล้วแต่นะครับพี่ก็ไม่ได้ว่านะครับลิงก์เติมเพชรอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับร้านลุงแว่นมาเติมเพชรกันได้นะครับน้องๆจะได้แบบเติมเพชรแล้วก็เอาไปสุ่มชุดเลดลงเลดไลท์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบกำไรที่พี่ได้จากการเติมเพชรเนี่ยก็จะเอามาแจกน้องๆในคลิปต่อๆไปนั่นเองถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีก็มาเติมเพชรร้านลุงแว่นได้นะครับผมเอาละครับผมสำหรับกิจกรรมการแจกของรางวัลที่จะได้รับถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับสำหรับหน้าตาของกิจกรรมจะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแจกของเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น skin ปืนแฟชั่นนะครับผมหรือของรางวัลอื่นอีกเพียบเลยนะฮะมีทั้งผลึกคริสตัล skin ปืนแฟชั่นนะฮะโอ้โหแจกฟรีถาวรแล้วก็เป็นวันคือแบบเพียบเลยนะครับน้องๆเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะว่าจะมีอะไรแจกแล้วก็เริ่มแจกวันไหนกันบ้างนะครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่ไฮไลท์กันก่อนนะครับวันที่เจ็ดเมษายนนะครับผมงานวัดรางวัลเพียบนะครับรับฟรีไปเลยชุด Blue Master ฟรีๆนะครับเพียงแค่เข้ามาทำภารกิจลงไปเล่นเกมกับเพื่อนก็จะได้รับฟรีไปเลยนะครับสำหรับชุด Blue Master ถาวรหูจากที่เมื่อก่อนนั้นไปลงแข่งใช่ไหมได้มาแค่สิบสี่วันแต่รอบนี้แจกถาวรไปเลยอ่ะเออแล้วก็ต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมการแจกผลึกคริสตัลนะครับ ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ผลึกคริสตัลใหม่พร้อมกับแฟชั่นและก็ของใหม่ๆอัปเดตเข้ามาเพียบเลยนะครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยจะมีอะไรบ้างต้องรอลุ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ แล้วก็วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน รวมซุ้มงานวัดฟีฟายกิจกรรมนี้ยังไม่เข้านะครับ จะเข้ามาเดือนหน้านะครับผมน้องๆ ก็จะแจกฟรีสำหรับชุดสงกรานต์ผู้ชายแล้วก็สงกรานต์ผู้หญิง skin รถ skin คาตานะนะครับผมนะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของด้าน skin ปืนนะครับที่พี่บอกไปว่าแจกวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใช่ไหมก็เก็บโทเค็นแรกฟรีแต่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 ไม่ได้ให้แจกฟรีแค่อย่างเดียวเออเขาแจกฟรีอันนี้ด้วยถาวรก็คือแฟชั่น Blue Master ที่พี่เคยบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าเล่นเกมกับเพื่อนแค่หนึ่งเกม รับฟรีไปเลยชุด Blue Master ถาวร แต่ยังไม่ได้แจกตอนนี้นะครับน้องๆ เขาไม่ได้แจกตอนนี้ เขาจะแจกในวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง แปด เมษายนเท่านั้น วันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ฟังดีๆ เจ็ด แปด เดือนเมษายน น้องๆ เข้าเกมมาเล่นกับเพื่อนเท่านั้น ต้องเป็นเพื่อนที่อยู่ในรายชื่อนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเนี่ยจะไม่ได้ชุดนะครับ ต้อง add เพื่อนไปก่อนนะแล้วค่อยไปเล่นด้วยกันนะ แล้วก็เก็บโทเค็นแลกปืนครับ อย่างที่พี่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะมีโทเค็นคริสตัลให้เราเก็บแล้วเอาไปแลก ซึ่งปืนที่เราแลกนะครับผมจะแลกได้สูงสุดแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับน้องๆ เออไม่ได้แลกได้ถาวรนะครับนะจะเป็นปืนเซต อี โว ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็ม พี เอ่อปืน เอส เอ็ม จี ปืน shotgun ปืนไรเฟิลนะครับผมหรือว่าปืน sniper ก็มีแจกฟรี ห้า วันสูงสุดเท่านั้นนะครับน้องๆ ก็สามารถมาแลกกันได้นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับน้องๆอ่าถึงวันที่ สามสิบ เลย ก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ แต่ละวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนปืนกันออกไปนะก็คือ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็คือให้แลกแค่ สาม วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็แลกได้อีกหนึ่งเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็แลกได้อีกหนึ่งเซต ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็แลกได้อย่างหนึ่งเซตประมาณเนี้ยนะครับผมนะแล้วก็ล็อกอินปุ๊บรับเสื้อตกน้ำชายหญิงแล้วก็รูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็จะมีพวกตั๋วบุฟเฟ่ต์นะครับให้เราแลกของรางวัลได้แบบฟรีๆนะเออตามนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ล็อกอินทุกวันรับบัตรสร้างห้องทุกวันนะครับเพียงแค่ทำภารกิจลงเล่นหนึ่งเกมรับบัตรสร้างห้องแบบจำกัดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบฟรีๆนะครับซึ่งเอาไปสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะอ๋อแล้วก็จะมีพวกเปิดตัว creator นะครับผม map ตกน้ำนะก็วันที่ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนก็ก็มารอเล่นกันได้นะผมเป็น map เอ่อคราฟแลนด์แหละครับคราฟแลนด์ตัวใหม่ที่จะมีเป็นพวกสงกรานต์ธีมสงกรานต์อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็พวกกิจกรรมแอบแจกตอนนี้ก็น่าจะหมดวันอาทิตย์นี้นะครับน้องๆก็สามารถมาทำภารกิจเก็บเอ่อปืนแลกถาวรได้นะอืมแล้วก็ล็อกอินครับล็อกอินทุกวันรับทุกวันตัวนี้ก็ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเท่านั้น นะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับของแจกฟรีตามที่พี่ได้บอกไปข้างต้นนะครับแจกฟรีเกือบทั้งหมดเลยแต่เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆจะพี่จะลงให้แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมาเซิร์ฟๆกันก่อนแล้วกันนะเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งว่า ของแจกที่จะมาเพิ่มเติมหลังจากเนี้ยจะมีอะไรกันบ้างเนาะเพราะว่ากิจกรรมยังเข้ามาไม่ครบนะฮะพี่ให้ดูได้คร่าวๆประมาณนี้ตามที่เกมได้อัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวรออัปเดตติดตามตอนต่อไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ